ถ้าไม่เกี่ยงอ่ะตรงนี้ได้ เอาตรงไหนตรงไหน อ่ะ ไป ไปแล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมอ่ะครับครับกับเรื่องนี้ถึงขั้นแบบไปไหว้ไปอะไรพญานาคมาเลยทีเดียว
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเรื่องลออจันทร์เรื่องนี้นะครับผมทางทีมผู้จัดแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับผมทีมนักแสดงหลายๆคนก็มีโอกาสได้
ครับยังไงบ้างเอ่ย ครับ
ไปไหว้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ คำชะโนด
คำชะโนดอ๋อ
ใช่เขาเรียกว่าคำชะโนดครับผมก็ด้วยความที่แบบเรื่องลออจันทร์ของเรานะครับผมมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของพญานาคด้วยครับผมเราก็เลยไปหาที่สถานที่ที่เป็นเหมือนกับต้นตำรับจริงๆเลยครับผมเพื่อไปไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมไปแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงครับที่เราได้ไปไหว้ท่านที่เขาเรียกองค์เนาะองค์จริงๆเลยที่จริง
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ครับผมคือ ผมได้ยินประวัติมาว่าแบบทั้งเกาะเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นกิ่งไม้หรือต้นไม้หรืออะไรที่ลอยอยู่กลางน้ำด้วยครับผมแล้วเป็นโพรงอุ๊ยแล้วเป็นโพรงลงไปข้างล่างด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มากๆครับผมและด้วยความที่แบบคนหลายๆคนในที่นั้นเขาแบบให้ความศรัทธาให้ความเชื่อกันด้วยมันเลยทำให้
อืม
เหมือนกับเราถูกดูดอยู่ในสถานการณ์แบบ
โอ
อิน
้
ณ moment นั้นมากๆเลยครับ
อืม
อย่างตัวกลัฟไปขออนุญาตนะไปขอพรท่าน ว่าอะไรให้
ส่วนใหญ่เป็นผู้จัดพี่ผู้จัดขอครับผมเราไปไหว้ไหว้ด้วยไหว้ด้วยเฉยๆครับ
อ๋อ อืมครับมีขออะไรนอกจากแบบว่าเรื่องงานเรื่องละครเรื่องนี้หรือมีอย่างอื่นไหมครับ
ไม่ได้ขอเลยครับผมใช่ครับผมว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ขออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เรื่อง อืมแต่ปกติ
ครับ
ส่วนตัวเราเชื่อเรื่องพวกนี้บ้าง
เรื่องมูเรื่องสายมู
ส่วนตัวผมศาสนาพุทธไงครับผมก็เลยเชื่อว่าศาสนาพุทธเขาไม่ได้สอนมาให้ขอ
อืม
เสียส่วนใหญ่ครับผมคือเหมือนกับว่าทุกๆทุกๆสิ่งที่แบบเวลาเราไปไหว้พระหรือว่า
อืม
ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือตอนที่เราไปไหว้พระพยายามขอให้ท่านเป็นพยานให้มากกว่าสำหรับตัวผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราไปขอท่านอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตัวเราไม่ลงมือทำหรือว่าไม่เริ่มทำอะไรสักทีอย่างเงี้ยสุดท้ายสิ่งที่ขอไปมันก็ไม่เกิด
อืม
อยู่ดีครับผม
อย่างพอพี่บีไปขอแล้วถ้ามันสำเร็จเรตติ้งมันสูงเราต้องกลับไปถวายหรือตามที่บอก
ก็ไม่ทราบว่าพี่บีเขาได้บนอะไรหรือเปล่านะครับ
<laughs> ขอนะเออ ใช่ไหมพี่ครับเออ
นั่นแหละครับ
เพราะส่วนใหญ่ขออนุญาตเขาจะแบบว่ารำแก้บน
รำแก้บนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อแต่ว่าวันนั้นที่ไปไหว้ก็มีทีมนักแสดงรำอยู่เหมือนกันนะครับ
รำอ๋อ
ใช่ครับก็มีน้องจีน่าน้องเดนิสแล้วก็น้องออม3 คนเนี่ยที่ไปรำถวายให้ครับ
อืม เออแต่พอเราอาจารย์มันจะเปิดเป็นภาคแรกแล้วก็ต้นปีด้วยเรายังไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็แอบกังวลนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นเรื่องแรกด้วยเราก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเรื่องแรก
ต้องวางต้อง ครับ
กระแสดีเรตติงดีอย่างเงี้ยทั้ง4เรื่องที่เหลือก็คิดว่าคนก็น่าจะตามไปดูเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะด้วยความทั้งหมดทั้ง5เรื่องก็เป็นซีรีส์ชุดเดียวกันก็เลยคิดว่าถ้าตอนแรกสนุกตอนต่อไปก็น่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อ่ะ ล่าสุด
เห็นไปทำบุญ
ไปทำบุญมาครับเออ
อืมครับผม
เรื่องในหรือว่ามีกิจกรรมที่ plan ไว้อยู่แล้วใช่ครับที่บ้าน
ใช่ครับ อ๋อล่าสุดนี้ใช่ไหมครับผมก็เราไปที่บ้าน ราชาวดีครับผมใช่แล้วก็ไปทำบุญทำเขาเรียกเลี้ยงอาหารกลางวัน
เออ น้องๆครับ
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆครับผมเพราะว่าเราด้วยความที่แบบเราก็ห่างหายจากการทำเขาเรียกทำบุญแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้วเราก็เลยอยากจะมีโอกาสได้กลับไปทำด้วยครับผม
ไอ้อันนี้เป็นเรื่องในโอกาสอะไรมีไหมครับครับ
เนื่องในโอกาส วันเกิดเกิดอยากจะทำอย่างงี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้เออ
ครับผมนั่นแหละ
ก็มีพี่ๆแฟนคลับไปด้วยแม่
ใช่ครับผมก็มีเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสิ่งของไปดีกว่าครับผมเหมือนกับเราก็แบบให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบ
ๆอ๋อ
บริจาคกันเข้ามาด้วยแล้วเราก็เอาไปถวายเอ๊ยไม่ใช่
ไป
ถวายสินำไปบริจาค
ไปให้
นำไปบริจาคครับผม
เออ อันนี้เงินได้มาจากที่พี่กราฟบอกว่าถ้าได้จากแฟนคลับอันนี้มีส่วนด้วยอ๋อ
ใช่ครับผมเราก็จะหักจากกองกลางตรงนั้นเนี่ยแหละครับผมมาทำบุญ
อ๋อ
ด้วยครับ
เห็นว่ามีคุณพ่อคุณพ่อก็ไปด้วยเปล่าคะ
คุณพ่อไปด้วย
ไปหมดเลยครับทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยครับผม
อืม
ใช่ครับ
เออเป็น moment แบบครอบครัวบุญเนาะครับ
ใช่ครับผมเราก็ไม่อย่างที่ผมบอกแหละครับผมก็ไม่ได้มี feel แบบไปทำบุญอะไรแบบนี้นานแล้วครับผมเราก็เลยไหนๆก็จะไปแล้วก็เลยเอาที่บ้านไปด้วยเลย
อืม อืม
เห็นว่าใกล้ๆกับคล้ายๆวันเกิดคุณพ่อด้วยไหมคะ
คุณพ่อด้วย
ใช่ครับคุณพ่อเพิ่งเกิดเมื่อวานครับ
อ๋อก็ทำร่วมไปเลยด้วยไหม
ใช่ครับผมก็ถือว่าโอกาสรวบยอดไปเลยแล้วกันแต่ว่าในวันเกิดคุณพ่อเมื่อวานก็มีแบบไปทำบุญแยกอีกทีนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มีอะไรพิเศษให้ท่านหรืออะไรยังไงไหมครับรับ moment
มีของขวัญให้ไหมอะไร
ได้อยู่พร้อมหน้ากัน4คนถือว่าพิเศษไหมครับ
โอ้พี่ครับ
ไม่เพราะว่าด้วยความที่ปกติเราแบบไม่ค่อยได้อยู่พร้อมหน้ากัน4คนด้วยครับถ้าเจอพี่สาวก็จะเจอพี่สาวคนเดียวหรือถ้าเจอคุณแม่ก็อาจจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้เจอพร้อมกัน4คนครับผมแต่ว่าเมื่อวานมีโอกาสได้เจอหน้าพร้อมกัน4คนก็พิเศษเป็น moment ดีๆครับ
อืม อืมโอเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคเนาะ